การศึกษาของมิลลิฉลาดมากไม่ธรรมดาเลยละค่ะ ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้รับความสนใจมากค่ะ สาวมิลลิหรือว่าดนุภาคณาธีรกุลศิลปินเดี่ยวคนแรกบนเวทีเชอร์โคล่ากับการกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ถึงแม้ว่าจะอายุไม่มากนะคะ แต่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เธอได้เรียนที่โรงเรียนสตรีนนทบุรี และก่อนจบการศึกษา ก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียนด้วยค่ะ การเริ่มต้นในการร้องเพลงเธอเองก็ฝึกลงแรปตั้งแต่อยู่ชั้นม.2 นะคะเพราะเธอมีแรงบันดาลใจจากนิกกี้นิลาดแรปเปอร์หญิงชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นไอดอลและขวัญใจของเธอ ซึ่งปัจจุบันเธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะดนตรี และเป็นหนึ่งในสมาชิก 2021 ราตรีจีนี่จ๋าอีกด้วยค่ะ เธอเองเริ่มก้าวเข้าสู่วงการจากการเป็นแรปในรายการ The Rapper Season 2 ตัวเธอเองเป็นหนึ่งในตัวเต็งของรายการนี้ เธอมีการร้องแรปที่เป็นเอกลักษณ์และมีความแปลกใหม่นะคะ สร้างความประหลาดใจให้กับคณะกรรมการในรายการดังกล่าว เพราะว่าเธออยู่ในวัย 17 ปี หลังจากจบรายการเธอก็เข้าเป็นหนึ่งในศิลปินของค่าย YUPP ค่ะ มิลลิก็เป็นศิลปินหญิงเพียงคนเดียวของค่าย มีซิงเกิลแรกในเพลงพักก่อน ผลงานตอบรับกระแสเนี่ยโหต้องบอกว่าดีมากๆเลยแล้วค่ะ เพลงแรกของเธอทำเอาคนทึ่งไปในความสามารถโดยเธอบอกว่าเพลงพักก่อนเนี่ยเธอได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ที่เป็นเพศที่ 3 ในการใช้ภาษาลู พร้อมกับมีสำเนียงอีสานและศัพท์ภาษาใหม่มาด้วยในเพลงเดียวกันทำให้เพลงผ่อนคลายติดเทรนด์เป็นเพลงฮอตพร้อมกับยอดวิวอยู่ที่ 80 ล้านปัจจุบันของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ และซิงเกิลที่ 2 เองนั่นก็คือเพลงสุดปังค่ะทำเอาสมชื่อค่ะปังจริงๆเพลงนี้ ภาษาลูมาแต่งเนื้อร้องในเพลงนี้พร้อมกับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่วัยรุ่นนำศัพท์คำว่าปังปุริเอ วาตานาเบะไอโกะมาพูดกันเวลาจะชมใคร ดีเลิศสวย ล่าสุดนี้กับซิงเกิลหนูทำเองที่เพิ่งจะปล่อยไปได้เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ยอดวิวเองก็ดีไม่ใช่น้อย ขึ้นล้านเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุด 27 เมษายนเจ้าตัวได้ไปร่วม featuring กันเลยค่ะ กับเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน โดยได้ร่วมแต่งเพลงและร้องเพลงนี้มียอดวิวไป 80 กว่าล้านเลยล่ะค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ผลงานร่วมกันกับค่ายออกมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงยังออกมาอัปเดตนะคะ ว่าผลงานกับหนุ่มฮอตอย่างไบร์ทวชิรวิทย์ในเพลง To the Max คงได้มีโอกาสเจอกันเร็วๆนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ